ครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคนที่กำลังจะมาวิ่งงาน Run for Your Life Thailand นะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับก็ต้องฟิตร่างกายให้พร้อมนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรครับ เพราะบางทีซอมบี้มันก็มาโดยที่เราไม่รู้ตัว แต่อย่างน้อยที่สุดเนี่ย เราก็จะต้องรู้ว่าเราจะเจอกับอะไรนิดนึง แล้วก็เพราะว่าอย่างน้อยฝึกวิดพื้นมาก็ดีนะ ผู้หญิงเนี่ยก็วิดพื้นโดยใช้หัวเข่าวางที่พื้นก็ได้นะครับ ไม่ต้องวิดแบบทั้งขา เพราะว่าเชื่อว่ามันจะต้องใช้กำลังแขนเยอะเหมือนกันในการปีนป่ายต่างๆ แล้วก็ นอนให้เพียงพอ แล้วก็ดื่ม ก่อนออกมาโอเชื่อว่าควรจะดื่มน้ำอุ่นผสม มะนาวแล้วก็น้ำผึ้งนะครับ เพราะว่าคุณจะต้องกรี๊ดตลอดทั้งการวิ่งแน่ๆ เดี๋ยวเสียงแหบนะครับ แล้วก็คอนเสิร์ตหลังจากนั้นอีกก็ต้องกรี๊ดอีกนะครับ แล้วก็ เสื้อผ้าเตรียมมาให้พร้อมทิ้ง นะครับ แต่เตรียมมาให้แบบสนุกสนุกอ่ะ แล้วก็เวลาถ่ายรูปกับเพื่อนๆมันก็จะสนุกมาก เวลา ติดภาพงานไปมันจะ นิดนึงครับ แล้วก็ไปหาซื้อหนังซอมบี้มาดู นะครับ แล้วก็จะดูว่าตัวละครเวลาเขาหนีซอมบี้เนี่ยเขาแต่งตัวกันแบบไหน แล้วก็แต่งตัวให้เหมือนแบบนั้น ไม่ต้องใส่ชุดกีฬามานะครับ มัน ไม่ได้อะนะครับ แต่งตัวให้มันดูแบบเข้ากับบรรยากาศมันจะสนุกมาก แต่ว่าถ้าเกิดแต่งชุดกีฬาก็ได้นะ แต่ว่าแต่งแบบไม่ใช่ชุดกีฬามันสนุกกว่า ครับ สู้ๆครับ